โอเคครับ
ครับสวัสดีครับเจโอเช่นเคย วันนี้ ซ้อมเป็นทางการนะครับหลายวันละแต่วันนี้เน้นนิดนึง พร้อมที่จะไป แข่งขันซีเนียร์กอล์ฟอาวุโสที่โรเยนฮิล ที่นครนายกครับ ก็ลองดูครับทิ้งการแข่งขันไปประมาณสองปี ก็ลองติดตามดูว่ามันจะออกในรูปไหนผลงานเป็นไง นะครับเนี่ยก็เริ่มซ้อมนะครับเริ่มซ้อม ก็จะเดินทางไปวันจันทร์ครับวันจันทร์ นี่เหล็กห้านะครับ หนึ่งซ้อม ซ้อมนิดหน่อยเป็นการวอร์มเครื่องครับ วอร์มเครื่องเพราะปกติก็ไม่มีคำว่าฟิต ไม่มีคำว่าฟิตแต่ว่าพร้อมตลอด สำหรับโปรนะครับสไตล์โปร ไม่มีคำว่าฟิตแต่พร้อมตลอด แค่ยืดเส้นยืดสาย ป้ายสองร้อยนะครับ โอเค ยังพิ้วๆอยู่ก็ลองติดตามดูนะครับเที่ยวนี้ สองปีแล้วครับไม่ได้ลงแข่งขันแมตช์ใหญ่ จะเริ่มไปละ เหล็กยาวตีได้เหล็กห้าเหล็กสี่ตีได้เหล็กกลางพวกนี้ไม่มีปัญหาแล้วครับสำหรับโปร เพราะมันง่ายละเพราะเหล็กยาวนี่เป็นเหล็กยากองศามันชันหนึ่งกำลังไม่ดี แล้วก็ถ้า Impact ไม่ถึงมันก็จะตีไม่ค่อยได้ ก็เข้าห้าสิบแปดปีแล้วนี่ปีนี้แล้วก็ถ้ากำลังไม่ถึงเหล็กห้าจะตีไม่ได้ แต่โปรต้องบอกว่าไม่ได้ฟิตแต่พร้อมตลอดนะครับ อ่า นี่ตีจากซ้ายไปขวาเนี่ยครับอาจารย์ low fade low fade low fade ตีจากซ้ายไปขวา ต่ำนะครับต่ำแล้วเลี้ยวขวา ตีเข้าป้ายร้อยครับเลี้ยวไปประมาณสองร้อย โลครับ นะครับเลี้ยวไปครับ อีกลูกนะครับ พร้อมหน่อยเผื่อเข้าโป่งเข้าป่าสนามภูเขา จะมีวิธีแก้ไขยังไง นะครับเลี้ยวออกมา ลูกนี้ก็ high fade high นะครับ high fade นู่นนะครับขึ้นซ้ายไปนู่นตีผ่านครับ high fade อย่าไปตัด อ่าเลี้ยวจากซ้ายไปขวาแล้วครับ เหล็กเดียวเนี่ยครับซ้อมรู้เรื่องแล้ว high fade ครับ นะครับเลี้ยวจากซ้ายไปขวา เอาลูกนี้ low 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 hook หน่อยยิงขวามาซ้ายครับ ก็เปลี่ยนทิศทาง target ไม่ใช่ยืนติดนะครับเปลี่ยนทิศทางไปทางขวานี่เล็งไปประมาณป้ายร้อยห้าสิบ เลี้ยวมาประมาณสองร้อยครับ ต่ำนะครับต่ำลงซ้าย low hook ดูครับ ตีผ่านครับอย่ากด อ่าหลังลูกลูกนี้ไม่ดีครับ อ่าดูใหม่ ดูใหม่นะครับ นี่อย่างนี้ครับ นี่ยังสูงไปอยู่เดี๋ยวกดให้ต่ำอย่างนี้ ดูนะครับ ดูไว้ขาขวา พลิกเลยครับ นี่อย่างนี้ครับ low ลูกนี้สวยงามครับอ่าทีนี้ลูกที่ยากที่สุดก็คือ high hook high hook นี่ยาก high fade นี่ง่าย low fade ยาก อันนี้ high hook ก็คือสูง สูงเลี้ยวขวา พอสูงเลี้ยวขวานี่จะไม่กัดนะครับตีให้ผ่านครับ hook นี่ตีให้ผ่าน ถ้าเราไปไม่ผ่านเนี่ยเราไปกัดเนี่ยมันจะมันจะติดพื้นปุ๊บลูกมันจะไม่เลี้ยวครับมาดูนะครับ high hook นะครับ อ่านะครับ นี่เลขห้านี่สูงที่สุดละ เห็นลูกไปแล้วสวยงาม ดูนะครับ high hook โน่นไปซ้ายเลยครับเนี่ย เยอะไปครับเยอะไป curve ไม่ได้ ดูใหม่ นี่ก็ช้าไป high hook นะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวนี้หน่อย ใช้ได้เลยครับ ก็ลองฝึกซ้อมกันดู แล้วลองติดตามโปรแบบนี้ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ที่โรเยนฮิล